เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 18 มีนาคม 2567 มาแจ้งข่าวสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนปี 2565 นะคะ ด่วนนะคะ รีบลงทะเบียนรับสิทธิ์ช่วยส่วนลดค่าน้ำค่าไฟฟ้านะคะสำหรับสิทธิ์บัตรคนจน สิทธิ์บิลรอบแรกนะคะ พฤษภาคม 2567 นี้ เช่นเคยนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะนายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังโฆษกกระทรวงการคลังได้แจ้งถึงความคืบหน้าผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะคะเป็นโครงการนะคะที่ลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาหรือมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนณวันที่ 1 มีนาคม 2567 มีจำนวนทั้งสิ้น 2,399,549 รายนะคะเช่นเคยนะคะก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการนะคะสามารถเข้าร่วมมาตรการบรรเทาซึ่งมีเงื่อนไขการให้สวัสดิการแบบ1ครัวเรือนต่อ1สิทธิ์ต่อ1รหัสประจำบ้านนะคะผู้ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการที่ประสงค์จะเข้าร่วมมาตรการบรรเทาจะต้องยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยและลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปากับหน่วยงานผู้ให้บริการเพียงหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเท่านั้นซึ่งรายละเอียดการลงทะเบียนมีดังนี้ ไปเริ่มกันที่การลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้านะคะสามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.หรือผ่านทางเว็บไซต์สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือกฟภ.หรือผ่านทางเว็บไซต์เช่นเดียวกันนะคะเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 1129 กิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือหรือกทร.หรือทางเว็บไซต์นะคะการลงทะเบียนรับสิทธิค่าน้ำประปาก็สามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานการประปานครหลวงหรือกปน.หรือทางเว็บไซต์นะคะสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคหรือกปภ.หรือทางเว็บไซต์เช่นเดียวกันนะคะและในส่วนของเว็บไซต์เบอร์ติดต่อแอดจะแปะไว้ใต้คลิปนะคะในกรณีลงทะเบียนรับสิทธิค่าไฟฟ้ากับกฟน.หรือกปภ.หรือกทร.สำเร็จภายในวันสิ้นเดือนและหรือลงทะเบียนรับสิทธิค่าน้ำประปากับกปน.หรือกปภ.นะคะสำเร็จภายในวันที่ 25 ของแต่ละเดือนก็จะได้รับสิทธิ์ครั้งแรกทีนี้เรามาดูใบแจ้งหนี้ค่าบริการรอบถัดไปตามเงื่อนไขที่กำหนดนะคะโดยไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะคะมีตัวอย่างช่วงเวลาการลงทะเบียนและใบแจ้งหนี้ค่าบริการที่ได้รับสิทธิ์ครั้งแรกนะคะตัวอย่างที่1นะคะดูตามตารางนะคะ จะเป็นช่วงการลงทะเบียนและใบแจ้งหนี้ค่าบริการที่ได้รับสิทธิ์ ช่วงเวลาการลงทะเบียนนะคะ 1-30 มีนาคม 67 ใบแจ้งหนี้ค่าบริการที่ได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าครั้งแรกก็จะเป็นเดือนพฤษภาคม 2567 ช่วงเวลาการลงทะเบียน 1-30 เมษายน 67 นะคะ ใบแจ้งหนี้ค่าบริการที่ได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าครั้งแรก ก็จะเป็นเดือนมิถุนายน 2567 และช่วงเวลาการลงทะเบียน 1-31 พฤษภาคม 67 ใบแจ้งค่าบริการที่ได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าครั้งแรก ก็จะเป็นกรกฎาคม 2567 นะคะ ฉะนั้นจะลงทะเบียนช่วงเวลาใดก็ต้องเช็คบิลรอบแรกกันว่าจะได้ในช่วงเดือนไหนนะคะ ตัวอย่างที่ 2 ก็จะเป็นตัวอย่างช่วงเวลาการลงทะเบียนและใบแจ้งหนี้ค่าบริการที่ได้รับสิทธิ์ค่าน้ำประปาครั้งแรกนะคะ ช่วงเวลาการลงทะเบียน 26 กุมภาพันธ์ถึง 25 มีนาคม 67 นะคะ ใบแจ้งหนี้ค่าบริการที่จะได้รับสิทธิ์ค่าน้ำประปาครั้งแรก พฤษภาคม 67 ช่วงเวลาการลงทะเบียน 26 มีนาคมถึง 25 เมษายน 67 ใบแจ้งหนี้ค่าบริการที่จะได้รับสิทธิ์ค่าน้ำประปาครั้งแรก ก็จะเป็นเดือนมิถุนายน 67 ช่วงเวลาการลงทะเบียน 26 เมษายนถึง 25 พฤษภาคม 67 ใบแจ้งหนี้ค่าบริการที่จะได้รับสิทธิ์ค่าน้ำประปาครั้งแรก ก็จะเป็นเดือนกรกฎาคม 2567 นะคะ สำหรับความคืบหน้าผู้ที่ผ่านเกณฑ์ตามโครงการทั้งหมดที่ดำเนินการยืนยันตัวตนแล้วเป็นข้อมูลในวันที่ 11 มีนาคม 67 นะคะ มีผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จ 13,841,344 ราย คิดเป็นร้อยละ 94.85 ของจำนวนผู้ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ และทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและรายละเอียดโครงการเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือ welfare.mof.go.th อัปเดต 18 มีนาคม 2567